สวัสดีค่ะ คุณชาวราศีกุมภ์คะฟ้าใช้พระอ่านไพ่นะคะทำนายดวงความรักนะคะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานะไม่ชัดเจนก็เริ่มแต่เดือน สอง เดือน สาม สี่ ห้า เดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียวนะท่านตรงกับสถานะใดท่านก็รับชมรับฟังให้ตรงกับสถานะนั้นของท่านได้นะคะ ก็ทุกฟังทุกครั้งที่ฟ้าจะทำนายให้นะคะ ฟ้าจะระลึกถึงครูบาอาจารย์ขอบารมีท่านเนี่ย ให้ผลการทำนายแต่ละหัวข้อแต่ละคำถามของชาวราศีกุมเนี่ยนะคะ ให้ออกมาได้ใกล้เคียงและตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ ฟ้าทำนายให้ในเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก นี้นะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมก็รับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานชาวโสด ราศีกุมเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก ค่ะ ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานความรักสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกุมเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก ค่ะ ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานความรักคนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีกุมเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก ค่ะ ขอพลังงานค่ะ ค่ะมาดูทิศทางพลังงานชาวโสดของคุณชาวราศีกุมกันนะคะ ว่าในเดือนสิงหาคม สองห้าหก นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง จะเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจอีกไหมน่าจะเสน่ห์ดีอีกไหมแล้วมีพลังงานหลายๆท่านชาวโสดเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็จะมีหลายๆรูปแบบพลังงานเนาะะมาดูพลังงานกันเลยนะคะ คุณได้พลังงานเอ่อ Seven of Wands นะคะ คุณได้พลังงาน Five of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน Justice นะคะ คุณได้พลังงาน The High Priestess เป็นพลังงานที่ต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนว่าชาวโสดหลายๆท่านหลายๆพลังงานที่กำลังรับชมรับฟังนะคะ ก็จะมีหลายท่านหลายๆพลังงานเนาะที่เหมือนกับว่า เอ่อเพิ่งตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์ ที่คลุมเครือ พยายามแล้วพยายามอีกนะแล้วก็ไปต่อกันไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วบางท่านเนี่ยก็แบบเหมือนกับ อยู่ไปไปไปรู้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยก็ยังมีความสัมพันธ์อยู่คบซ้อนนั่นเองก็จึงจัสติกเนี่ยนะหลายๆท่านหลายพลังงานชาวราศีกุมนะ ก็ ยังคงโสดอยู่เพราะว่ายังเจอพลังงานเนี่ยคือตัดสินใจพักกับความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้นะคะ แบบหยุดก่อนพอก่อน นะหลายๆท่านเป็นอย่างนี้เลยก็คลุมเครือสักขนาดนี้อ่ะไม่ชัดเจนนั้นฉันก็ เอ่อนั้นฉันก็ขออยู่แบบ ของฉันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยหลายๆท่านจะคิดแบบนี้แล้วฉันก็ควรที่จะเดินหน้าต่อว่าเผื่อจะเจอใครที่ใช่จริงๆเข้ามาแล้วเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะไม่มีใครอะไรเงี้ยหลายๆพลังงานชาวโสดจะคิดในรูปแบบนี้นะคือจะหยุดกับความสัมพันธ์เนี้ยที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้นเนี่ยนะหลายๆท่านเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ก็ถามว่าในช่วงนี้ทุกพลังงานชาวโสดเนาะะไม่ว่าท่านจะหยุดกับความสัมพันธ์พักกับความสัมพันธ์ที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้นหรือท่านที่ รอคอยความรักอ่ารอคอยคนรู้ใจหรือจะมีใครเข้ามาอ้อยมาจีบอีกไหมนะหลายๆท่านหลายหลายๆพลังงานก็อ่ามีคนคุยอยู่แต่ก็ยังไม่ใช่ไม่ตรงใจก็ไม่ถูกใจสักทีอ่าก็เข้ามารับชมรับฟังช่องฟ้าใช่ไหมเอ๊ะจะมีอีกไหมนะคะ ก็ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์แรงดูดต่อเพศตรงข้ามสูงนะคะคุณชาวราศีกุมนะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามแต่ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะกับเพศเอานะคะคุณจะมีเสน่ห์แรงดูดต่อเพศตรงข้ามสูงมากๆเลยนะคะนอกจากมีเสน่ห์มีแรงดูดสูงแล้วนะคะคุณได้พลัง The Star สำหรับท่านใด นะคะที่รอคอยอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาบ้างอยากเจอคนที่ใช่ตรงใจบ้าง คุณได้พลัง The Star คุณได้พลัง The Lovers มีโอกาสสูงมากๆนะคะ หลายๆพลังงานหลายๆชาวราศีกุมหลายพลังงานหลายๆดวงชะตานะคะเกณฑ์ชะตาของคุณในช่วงนี้นะคะ เมื่อบุญวาสนาถึงพร้อมนะคะบุญทำกรรมแต่งเนี่ยทำให้ได้มาเจอกันนะคุณได้พลัง The Lover The Star คุณมีโอกาสที่จะพบใครคนนั้นเนี่ยนะถูกตาต้องใจกัน จะได้เรียนรู้ทำความสัมพันธ์กันในช่วงเดือนสิงหาคมสองห้าหกนี้ แน่นอนเลยค่ะอ่ะแต่ไม่ใช่ทุกพลังงานนะคะเมื่อบุญถึงพร้อมบุญทำกรรมแต่งนะคะฟ้าจะช่องฟ้าจะอ่านในรูปแบบนี้เนาะนะเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าเออเอ๊ะฉันจะเจอแล้วไม่เห็นเจออะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของเรื่องความรักของแต่ละคนไม่เท่ากันนะฟ้าก็มีความเชื่อในเรื่องนี้ด้วยนะคะนะก็อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะชาวโสดราศีกุมในช่วงเดือนสิงหาคมสองห้าหกนี้เมื่อบุญกรรมทำแก่งเอ่อบุญทำกรรมตามบุญทำกรรมแต่งถึงพร้อมนะคะจะได้เจอคนที่ใช่ที่ตรงใจให้ได้เรียนรู้สานสัมพันธ์กันในช่วงนี้อย่างแน่นอนบอกเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเออนะก็ยังแบบโดนปาดอยู่นะปาดอยู่ในเรื่องของกรรมเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบเออเจอแล้วก็ยังไม่ใช่ยังจะต้องให้เจอคนที่เข้ามาที่ในรูปแบบที่ว่ายังเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรอยู่บางคนนะเข้ามาสานสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่เป็นไรค่ะนะเมื่อบุญถึงพร้อมนะคะทุกคนทุกท่านเรามีคู่เนี่ยนะเราได้เจอแน่นอนเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกนะคะจริงไหมล่ะคะ อ่ะคุณได้พลังงาน Three of Pentacles นะคะ พลังงานนะคะ Three of Pentacles หลายท่านหลายพลังงานจะเจอกันในในที่ทำงานนะอ่ะเจรจาสื่อสารประสานงานกันอาจจะทำให้ถูกตาต้องใจกันก็เป็นได้นะคะหลายท่านหลายพลังงานนะคะแล้วก็หลายท่านอาจจะเจอกันในงานเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้สังสรรค์ไป ไปงานเลี้ยงอะไรกับเพื่อนกับอะไรหรือกับสัมมนาเรื่องงานหรืออะไรก็ตามแต่หรือเดินทางอะไรเงี้ยคุณจะได้เจอเขาหรือเธอคนนั้นนะเข้ามา อ้อยมาจีบพอเจอกันก็จะถูกตาต้องใจกันทำให้อยากเรียนรู้กัน ฟ้าบอกเลยชาวโสดราศีกุมหลายๆท่านหลายพลังงานมีโอกาสสูงมากๆที่จะได้เรียนรู้ทำความรู้จักกับใครสักคนในช่วงนี้อย่างแน่นอนเลยนะคะขอให้ทุกพลังงานชาวโสดราศีกุมขอให้สมหวังเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจทุกพลังงานเลยนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ค่ะก็มาเอ่อก็มาถึงกันแล้วนะคะ มีทุกคลิปนะคะ เป็น guideline ให้นะคะ ฟ้าจะดึงบุคลิกรูปร่างนิสัยสีผิวนะคะอ่าฟ้าจะดึงบุคลิกรูปร่างสีผิวจากไพ่ Tolius นะคะ เป็น guideline ให้ก็อย่าไป take serious นะคะ แต่ถ้าตรงโดนใจก็ลองดูนะคะ คุณได้พลังงานอ่าคุณได้อ่าผิวสองสีบางอ่าสองสีบางเอ่อกลางถึงสันทัดนะคะ อ่าผิวสองสีบางสูงนะคะ ผิวขาวบางสูงค่ะ ได้แต่คนหุ่นดีนะคะ ช่วงนี้นะคุณชาวราศีกุมนะคะมาอ้อนมาจีบนะคะ อ่าลักษณะบุคลิกลักษณะบุคลิกนิสัยเพิ่มเติมนะคะฟ้าดึงมาจากไพ่ Love Tarot นะคะ คุณได้พลัง The Strength นะคะเขาหรือเธอคนนั้นจะทำงานเก่งนะคะ ดูมีอำนาจมีบารมีนะคะ คนนี้ก็จะแบบ เก่งอ่ะแล้วก็พูดตรงด้วยนะอ่าดูดีนะคุณชอบแบบนี้มันก็ลองดูนะคะ ลักษณะแบบ Knight of Pentacles นะคะเขาหรือเธอคนนี้ทำงานการเงินนะคะ การเงินทุกรูปแบบเลยทำงานการบัญชีก็ได้ด้วยเช่นกัน คนนี้จะเป็นคนที่ชอบความรักความสัมพันธ์ที่แบบจับต้องได้นะคะ ความหมายของจับต้องได้หมายความว่าไม่ชอบความสัมพันธ์ที่แบบเล่นๆหรือคลุมเครืออะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบแล้วก็ชอบแบบความสัมพันธ์ที่เสมอต้นเสมอปลายค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบไม่ร้อน แล้วคนนี้ก็ดูดี นะคะเป็นคนจริงใจคนหนึ่งเลย ก็ดูเอาคุณชอบแบบนี้ไหมนะคะ ลักษณะแบบ Queen of Wands นะคะเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยก็จะทำงานเก่งแต่งตัวเก่งนะดูดีนะ Smart Girl Smart Man เลยนะ คนนี้ก็จะมีเสน่ห์มีแรงดูดเพศความสูงเช่นกัน แล้วก็ดึงดูดสายตาคุณเช่นกันนะคะทำงานเก่งค่ะคนนี้นะคะ ก็ดูเอานะคะว่านะ คุณชอบในรูปลักษณะแบบใดนะหลายท่านก็มีสเปคไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะนั้นก็เป็น guideline ให้ถ้าตรงดวงใจก็ลองดูขอให้ทุกพรานชาวโสดราศีกุมภ์นะคะ ขอให้สุขสมหวังเจอคนที่ใช่ได้มาเรียนรู้ทำความรู้จักกันนะคะนะ ค่ะสำหรับความรักสถานะไม่ชัดเจนคุณชาวราศีกุมภ์คะท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนนะคะทิศทางอารมณ์พลังงานความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนสิงหาคมสองห้าหกนี้เป็นอย่างไรนะเรามาดูกันเลยนะคะความสัมพันธ์ท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะนะ คุณได้พลังงาน Six of Swords นะคะคุณได้พลังงาน Two of Cups นะคะคุณได้ได้พลังงาน The Happiness <laughs> เป็นพลังงานที่น่ารักมากเลยนะโอ้โหแบบเพิ่งเจอกันนะคบกันรู้จักกัน นะเดือนสองเดือนเนี่ยบอกเลยว่าหลายๆท่านหลายพลังงานนะในช่วงเดือนสิงหาคมสองห้าหกหกหกนี้นะคุณจะได้มาพบปะพูดคุย เจอกัน นะนะบางท่านถ้าไกลต่างถิ่นต่างแดนหรือก็ตามแต่เนี่ยนะก็อาจจะวิดีโอแชทเออวิดีโอแชทคุยคอกันนะแล้วก็แบบทำความรู้จักกันมากขึ้นแต่ท่านใดที่ไม่ได้ไกลกันมากแล้วก็มีโอกาสที่จะได้นัดพบกัน ด้วยนะคะในช่วงนี้นะสำหรับท่านที่ไม่ได้ไกลกันมากนะก็หลายหลายพลังงานนะ คู่ของคุณกับตัวคุณเนี่ยจะนัดพบพูดคุยกันเพื่อสานสัมพันธ์เรียนรู้กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นไปอีกนะคะเนี่ยคุณได้พลังงานเอ่อ Six of Swords ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยที่เริ่มต้นเนี่ยถือว่าดีมากๆนะคะ แต่พลังงานไพ่ติงเล็กน้อยก็คือ เอ่อมีพลังงาน The High Priestess นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณชาวราศีกุมก็ได้นะคะ ที่แบบว่าบางครั้งอารมณ์ก็แบบ มีมีความกังวลนะ มีความแบบสวิงในเรื่องของความสัมพันธ์ คือพลังงานเหมือนกับว่าบางท่านบางเกณฑ์ตามพลังงานหลายๆคู่นะอยู่ไกลกันเนาะไม่ค่อยได้ พบปะกันจริงเท่าที่ควรจึงทำให้มีความกังวลอารมณ์เนี่ยจะจะขึ้นลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะบางครั้งเดี๋ยวก็อยากเอาใจใส่บางครั้งอยากจะนิ่งอะไรเงี้ยบางครั้งก็อยากจะ เอาง่ายบางครั้งก็อยากจะหวานบางครั้งก็อยากจะเกลี้ยกล่อมอะไรเงี้ยให้ได้ดังจิตดังใจ อาจจะไม่ใช่คุณชาวราศีกุมก็ได้พลังงาน vice versa กลับกันได้คุณลองสังเกตพลังอาจจะเป็นคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นก็ได้ที่จะมีอารมณ์พลังงานในรูปแบบนี้นะคะฟ้าเชื่อว่าหลายพลังงานชาวราศีกุมเนี่ยคุณมีเซนส์ดีอยู่แล้วนะคุณสังเกตพลังงานได้ว่าเป็นตัวคุณเองไหมหรือว่าเป็นคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นที่แบบว่าอารมณ์แบบนี้นะคะแต่ถึงกระนั้นเป็นพลังงานที่ติ่งเพียงเล็กน้อยไม่ได้มีอะไรที่แย่เลยนะคะก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเหมือนพออารมณ์เป็นอย่างนี้ใช่ไหมสวิงแบบนี้ปั๊บต่างคนก็ต่างจะงอกันไปงอกันมา เหมือนพ่อแง่แม่งอนนิดหนึ่งแต่ต่างคนต่างถูกอกถูกใจเหมือน Two of Cups เลยเหมือนรักแรกพบเลย จริงไหมล่ะคะลองสังเกตพลังงานนะหลายคู่แล้วครับเป็นอย่างนั้นเลยถูกอกถูกใจแต่ว่าในช่วงนี้จะมีอารมณ์แบบ อึมครึมนะที่ฟ้ากล่าวมาสักครู่ก็อยากให้ไพ่ดูเรานะคะคุณชาวราศีกุมนะคะถ้าเป็นตัวคุณเองคุณก็ปรับสมดุลพลังงานถ้าเขาหรือเธอดีต่อใจก็ค่อยๆปรับสมดุลความรู้สึกของตนเองเพื่อที่จะได้เรียนรู้สานสัมพันธ์เพื่อจะได้ขยับพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปอีกเลเวลนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกพลังงานท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเนี่ยนะเดือนสองเดือนเนี่ยนะขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์สิ่งใดปรับจูนก็หากันได้ก็ปรับนะคะเพื่อจะได้ไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกจนถึงที่ว่าถ้าคุณมั่นใจละอะนะไปสู่ความชัดเจนชัดเจนมากอะไรเงี้ยนะก็ขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์ค่ะ ค่ะสำหรับความรักสถานะไม่ชัดเจนคุณชาวราศีกุมนะคะท่านที่คบกัน สาม สี่ ห้า เดือนแล้วทิศทางพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนสิงหาคมสองห้าหกนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันเลยนะคะพลังงานโดยรวมนะคะพลังงานท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะนะ คุณได้พลังงาน The World นะคะคุณได้พลังงาน Queen of Wands นะคะคุณได้พลังงาน Page of อ่า Page of Pentacles นะคะ อ่ะเป็นพลังงานที่คุณคบกันมา สาม สี่ ห้า เดือนเนาะก็มีระยะเวลาแล้วนะรู้จักกันมาก็โอเคแล้วล่ะนะหลายๆท่านหลายพลังงานก็ แชทวิดีโอคอลซะส่วนใหญ่คุยกันเนาะก็อาจจะมีด้วยด้วยเรื่องของระยะทางนิดนึงอาจจะบางคนอาจจะไม่ได้ไกลกันมากหรือต่างถิ่นแดนอะไรเงี้ยก็ไกลด้วยเรื่องของงานเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้พบไม่ได้ค่อยแบบอ่ะไม่ได้ค่อยพบกันมากแต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้ขาดการติดต่อเนาะหลายๆคู่หลายพลังงานก็ติดต่อกันสื่อสารแชทวิดีโอคอลเพื่อให้ เออไม่รู้สึกว่าห่างเหินกันนั่นเองเป็นในรูปแบบนี้นะคะและคุณทั้งคู่เนี่ยก็มีความถูกจริตถูกใจผูกจิตผูกใจกันมากคิดถึงคะนึงหากัน นะและมีพลังงานของคุณทั้งคู่ด้วยอาจจะเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้หรือตัวคุณชาวราศีกุมก็ได้ นะที่มีความรู้สึกว่าเราคบกันมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย คืออยากจะ เอ่อชัดเจน อยากจะถามคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นว่าเป็นแฟนกันไหม อ่าอยากชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยลองสังเกตพลังงานจริงไหมนะคะหรือ อาจจะเป็นคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นก็ได้ที่อยากจะถามว่าจะชัดเจนกันไหมจะเป็นแฟนกันไหมเราคบกันมาระยะหนึ่งแล้วเนาะอะไรเงี้ยก็ ถูกใจกันอะก็ชอบอะเออก็ชัดเจนไหมอะไรเงี้ย หรือเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้ที่จะมีอารมณ์พลังงานที่คิดในรูปแบบนี้ ฟ้าสรุปให้ตามหน้าไพ่ในรูปแบบนี้เลยพลังงานดีมากๆนะคะ หลายๆคู่หลายพลังงานหลายความสัมพันธ์คุณมีโอกาสที่จะตกลงพูดคุยชัดเจนกันมากนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนกันเป็นแฟนกันก็มีด้วยนะคะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะแบบชัดเจนกันมากขึ้นมากขึ้นทำความเข้าใจกันมากขึ้นมากขึ้น นะคะก็อ่ะก็เป็นพลังงานลงฟ้าก็จะอ่านสรุปให้ในรูปแบบนี้นะนะคะก็คุณคะคนเราเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกนะคะจริงไหมถ้ามีบุญวาสนาต่อกันก็ทำดีต่อกันไว้นะคะก็ถ้าหมดบุญวาสนาก็อีกเรื่องนะคะไม่ว่าจะใกล้หรือไกลถ้าใช่ก็ไปต่อขอให้คุณนะคะมีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์ตามที่พลังงานฟ้าไพ่ฟ้าเปิดมาให้นี้เลยขอให้หลายคู่หลายๆพลังงานสมหวังมีความสุขมากๆค่ะ ค่ะสำหรับความรักนะคะสถานะไม่ชัดเจนท่านที่คบกัน หกเจ็ด เดือนจะปีแล้วนะคะคุณชาวราศีกุมนะในช่วงเดือนสิงหาคมสองห้าหกนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูทิศทางพลังงานของคุณกันนะคะก็เป็นพลังงานโดยรวมคู่สัมพันธ์ท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะนะ คุณได้พลัง Six of Wands นะคะคุณได้พลังงาน The Lovers นะคะคุณได้พลังงาน The Sun นะคะ <laughs> ว้าวมากๆเลยนะคะหลายๆพลังงานช่วงนี้ชาวราศีกุมดีนะคะอ่ะคุณได้พลัง Six of Wands The Lover The Sun อ่ะพลังงานเนี่ย The Lover ฟ้าจะไม่อ่านรักเราสองสามคนไม่ใช่นะคะหรือรักทางเลือกไม่ใช่เพราะว่าพลังงานไพ่ไม่ได้มีอะไรที่เป็นในรูปแบบนั้นเนาะทีนี้เนี่ยฟ้าจะอ่านว่านะคะหลายๆคู่หลายพลังงานในช่วงนี้ นะคะคุณมีโอกาสที่จะตัดสินใจ อ่ะบางท่านอยู่ไกลกันนะ อาจจะไกลด้วยเรื่องงานเรื่องเรียนหรืออยู่ไกลกันคนละทิศคนละทางที่ใดก็ตามแต่นะคุณมีโอกาสที่จะได้พูดคุยถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะบางท่านเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยให้ครอบครัวคู่ทั้งทั้งคู่ได้รับรู้หรือสังคมได้รับรู้นะคะในช่วงนี้ในเดือนสิงหาคมสองห้าหกหกนี้หลายๆคู่หลายพลังงานจะเปิดเผยให้คู่ครอบครัวได้รับรู้นะคะหรือบางท่านเปิดเผยให้คู่ในครอบครัวได้รับรู้แล้วมีโอกาสสูงมากที่คุณจะใช้ชีวิตคู่ อยู่ด้วยกันนะคะตกลงเป็นแฟนกันด้วยก็มีนะคะอ่าหลายๆคู่หลายพลังงานจะจับมือใช้ชีวิตคู่กันนะหลายๆคู่หลายพลังงานก็จะตกลงเป็นแฟนกันจริงจังเปิดเผยเลยให้โลกใบนี้ได้รับรู้นั่นเองแหมหวานสักขนาดนี้นะคะต้องบอกก่อนเพราะว่าหลายๆท่านหลายพลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะคะฟ้าพูดอีกครั้ง คือหลายๆท่านหลายพลังงานมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วด้วยนะจึงทำให้แบบเอ้ย นะคบกันมาก็มีระยะเวลาแล้ว หกเจ็ด เดือนจะปีแล้วโอ้ชัดเจนดีกว่าอ่าถึงได้มีพลังงานที่บางคู่เนี่ยอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะถึงยังไม่แต่งงานกันแต่ก็อยากใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเพราะว่าเออแบบก็นะก็รักขนาดขนาดนี้ใช่ไหม อ่ะ Six of Wands นะพลังงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกันในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะหลายคู่หลายพลังงานก็อาจจะไปเที่ยวไปเดทไปดินเนอร์ไปอะไรเงี้ยไป เพิ่มความหวานไปพูดคุยกันให้ให้ละมุนเข้าไปอีกด้วยนะคะทีนี้เรามาดูพลังงานคู่ของคุณเขาหรือเธอคนนั้นกันนะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณชาวราศีกุมนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมสองห้าหกนี้มาดูกันเลยนะคะ เขาได้พลังงาน The Hermit นะคะ อ่าเขาได้พลังงาน The Emperor นะคะขอโทษค่ะ เขาได้พลังงาน The Hierophant นะคะ ชัดเลยค่ะหลายๆคู่หลายพลังงานเนอะอยู่ไกลกันเนาะ อ่าบางคู่เนี่ยก็อายุต่างกันนะคะแล้วก็มีต่างชาติมีพลังงานของคู่ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษากับคุณด้วยนะคะ ขอโทษอีกครั้งค่ะพลังงานคู่ของคุณเขาทางงานเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณชาวราศีกุมนะในช่วงนี้เขาส่องคุณได้ทางไหนเขาก็ส่องนะคะ อ่า เนี่ยเขาก็อยากชัดเจนกับคุณนะอยากจะสละโสดและอยากจะเป็นใช้ชีวิตคู่กับคุณชาวราศีกุมเหมือนกันนะคะ หลายๆคู่หลายพลังงานคู่ของคุณอ่ะเขาเธอคนนั้นนะคะก็เหมือนกับว่าขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะมีพลังงานที่เหมือนขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่าอยากให้คนเนี้ยที่ที่พบพูดคุยอยู่อ่ะเหมือนเหมือนบนเขาจะขอพรว่าเออเขาคู่ของคุณเขานั้นจะขอพรแบบว่าเออถ้าคุณเนี่ยใช่นะ เขาขอให้ได้ไปต่อเธออะไรอย่างเงี้ยนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้ได้ไปต่อเลยมีพลังงานในรูปแบบนี้ด้วยนะคะ นะแล้วก็พลังงานเด่นชัดเจนเหมือนกันชัวร์มากๆหลายๆคู่หลายพลังงานได้ได้นัดเจอกันแน่นอนในช่วงนี้ว่าจะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าได้พลังงาน The Emperor นะบางครั้งอ่ะคู่ของคุณเขานั้นก็มองคุณชาวราศีกุมว่าบางครั้งก็ เงียบใส่เนาะ <laughs> จึงทำให้เขาต้องไปส่องคุณไงอ่ะส่องโซเชียลตรงไหนที่เป็นโปรไฟล์คุณคุณลงแอปไปตรงไหนหรือมีแอปสื่อตรงไหนก็ตามแต่เขาก็ส่องเพราะบางครั้งอ่ะคุณชาวราศีกุมก็นิ่งนะนิ่งใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็เขาก็แบบงงอ่ะเออ <laughs> จะเป็นเป็นในพลังงานในรูปแบบนี้นะคะไม่ได้มีอะไรแย่เลยบางทีเขาก็งงจริงไหมคะลองสังเกตพลังงานนะคุณชาวราศีกุมบางทีนิ่งใส่เขาหรือเปล่าแล้วเขาก็แอบส่องคุณนั่นเอง พลังงานฟ้าสรุปให้ตามนี้เลยนะคะทุกๆท่านทุกๆพลังงานเลยนะคะพลังงานไม่ได้มีใดแย่เลยมีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้คบพูดคุยกัน เป็นแฟนนะหลายๆคู่หลายคนเป็นในรูปแบบนี้หลายคู่หลายคนก็ตกลงชัดเจนอยู่ด้วยกันก็มีขอให้สุขสมหวังในคู่ในความสัมพันธ์มากๆเลยค่ะ ความรักคนมีคู่มีครอบครัวคุณชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาดูทิศทางพลังงานของคุณกันนะคะในช่วงนี้ ฟ้าจะพูดทุกครั้งนะคะ เป็นพลังงานโดยรวม หากว่าคู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้ว ขอให้ดีขึ้นไปนะคะนะ คุณได้พลัง The Magician นะคะ คุณได้พลัง Temperance นะคะ คุณได้พลัง Six of Pentacles นะคะ คุณได้พลัง Two of Pentacles นะคะ คุณได้พลัง The Devil นะคะ คุณได้พลัง Nine of Wands เป็นพลังงานที่ต้องบอกก่อนว่า อ่ะ คู่ครอบครัวท่านใดนะ ที่ผ่านมานะ ถ้ามีอารมณ์พลังงานแบบอึมครึมนะ แล้วแบบ คือแบบ แบบมีความไม่เข้าใจอ่ะ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามแต่ที่คุยกันแล้วไม่ลงตัวนะ บอกเลยหลายๆคู่หลายพลังงานในช่วงนี้เนี่ย คุณได้พลัง Temperance Two of Pentacles Six of Pentacles นะ The Devil เนี่ยนะ คุณจะ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย Temperance The Devil Two of Pentacles อ่ะ เคลียร์จนเข้าใจในช่วงเนี่ยนะ จะเคลียร์ทุกอย่างอะไรที่ไม่เข้าไม่เข้าใจสิ่งใดก็ตามแต่นะ The Magician ขึ้นนะคะ คือคุณจะปรับจูนกันมี คือพอเข้าอกเข้าใจกันแบบว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย นะ จะไม่เป็นปัญหาต่อไป นะคะ สิ่งที่เป็นทุกข์ไม่เข้าใจในคู่ในครอบครัวทุกอย่างจะคลี่คลายไปในที่สุดนะคะ แล้วหลายคู่หลายพลังงานนะ คุณ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ในเรื่องของการปรึกษาเรื่องการงานการเงิน นะคะ ในคู่ในครอบครัวในช่วงนี้จะดีมากนะคะ ในคู่ในครอบครัวจะช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของ การงานการเงินอย่างดีเลย ขอโทษค่ะ นอกจากเคลียร์ความรู้สึกเข้าใจกันแล้วนะคะ ในคู่ในครอบครัวฟ้าพูดอีกครั้งจะช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการงานการเงินด้วยกันอย่างดีมาก เพราะหลายคู่หลายพลังงานทำธุรกิจร่วมกันนะ หรือว่าบางท่านนี่ก็ปรึกษาเรื่องงานเรื่องเงินช่วยเหลือเรื่องการเงินกัน จะมีความเกื้อกูลในเรื่องของการการงานการเงินกันเป็นอย่างดีในช่วงนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็หลายๆคู่หลายพลังงานในช่วงนี้นอกจากพอดีเขาอกเข้าใจกันแล้วดีกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวไปทำความสุขละมุนอบอุ่นเพิ่มความโรแมนติกเพิ่มความ ที่ผ่านมาอึมครึมใช่ไหมก็เพิ่มความสุขในคู่ในครอบครัวนะทั้งคู่ของคุณเนี่ยนะให้ให้มากขึ้นนะจะไปเที่ยวไปเดทไปอะไรเงี้ยให้เพิ่มความ ละมุนในคู่ในครอบครัวให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะอึมครึมนะหลายคู่หลายพลังงานเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ฟ้าสรุปให้ตามนี้เลยพลังงานนะคะแบบว่าเออแบบดูเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเป็นในรูปแบบนี้เนาะฟ้าก็ <laughs> นะช่วงนี้เข้ามาฟังท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็โอ้หายใจหายคอโล่งขึ้นนะก็จะเป็นทิศทางที่ดีแล้วนะ The Magician ขึ้นนะ อ่ะฟ้าเปิดชะตาฟ้าเปิดในคู่ครอบครัวความรักพลังงานคู่ครอบครัวความรักหลายๆคู่ก็จะดีขึ้นมากๆนะดวงชะตาฟ้าเปิดไม่ใช่ฟ้านี้นะคะชะตาฟ้าเปิด <laughs> ขอให้ทุกคู่ทุกพลังงานมีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์ มากๆในคู่ในครอบครัวมากๆเลยนะคะท่านใดที่ มีคู่ครอบครัวชีวิตคู่ครอบครัวที่ดีแล้วก็รักษาความรักความสัมพันธ์ในคู่ในครอบครัวนั้นไว้นะคะนะพลังงานชีวิตคู่ครอบครัวดีเราก็จะมีสิ่งดีด้วยกันนะคะถ้าหากพลังงานชีวิตคู่ครอบครัวไม่ดีเราก็จะหาหนทางอื่นไม่ออกจริงไหมล่ะคะขอมีความสุขมากๆนะคะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะทุกสถานะเลยนะคะทั้งชาวโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะฟ้าต้องกราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องฟ้ามาโดยตลอดแล้วฟ้าก็กราบขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องฟ้าใหม่ด้วยนะคะ ค่ะก็ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะหลายๆท่านก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะทั้งภายในสู่ภายนอกนะคะส่วนท่านใดที่ต้องปรับสมดุลอารมณ์พลังงานความคิดรู้สึกนึกคิดก็ปรับสักนิดนึงการปรับสมดุลพลังงานเป็นเรื่องที่ดีนะคะพลังงานบวกไม่เหมือนการคิดบวกนะคะพลังงานบวกก็คือพลังงานดีๆคืออมีวิทยากรหลายๆท่านเนี่ย นะในช่อง YouTube หรือช่องทางต่างๆที่คุณถูกจริตกับคุณคุณก็ไปรับชมรับฟังนะคะนะส่วนท่านใดที่ไม่ได้ชอบแนวนี้ก็เมื่ออารมณ์เราไม่ดีนะเราก็อาจจะไปวิ่งออกกำลังกายหรือไปแฮงเอาท์กับเพื่อนไปดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้งอะไรก็ได้ที่ดึงพลังงานกลับมาหรือดูหนังฟังเพลงก็ได้เช่นกันนั้นเขาเรียกพลังงานดีพลังงานบวกให้เราไม่อารมณ์ขุ่นมัวนะคะพอเราพลังงานดีปุ๊บ นะเราก็จะดึงดูดสิ่งดีเข้ามานะคะจริงไหมล่ะคะฟ้าก็จะเป็นคนในรูปแบบนี้เช่นกันนะคะฟ้าก็อยากแนะนำนะเป็นสิ่งที่ดีจริงๆนะคะก็ นะคะก็พลังงานดีภายในดีสู่ภายนอกดีสุขภาพจิตก็ดีนะทั้งภายในสู่ภายนอกก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะทั้งการยานิมิตดีเพื่อนดีเพื่อนร่วมงานที่ดีความรักดีนะและก็การเงินโชคลาภต่างๆจริงไหมล่ะคะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ